Parkour นั้นจะเป็นการ movement ร่างกายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไปยังไงให้ได้เร็วที่สุด Free Running มันก็จะเพิ่มเข้ามาในการแบบใส่ท่าทางเข้าไปเพิ่มความสวยงามขึ้นมีความแบบ advance ขึ้นนะครับไม่ใช่แค่วิ่งไปเฉยๆอาจจะมีม้วนท่าทางเล่นอะไรนิดหนึ่งตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไป ชื่อนาย Montree Boudok ครับชื่อเล่นชื่อบอย เอ เค เอ Spin Boy ก็ได้ครับหลายๆคนชอบเรียกว่า Spin Boy ครับผมมาจากช่วงตอนเริ่มต้นนะครับผมชอบไปเล่นที่สวนแล้วก็มีหลายคนบอกเห็นชอบ spin ชอบหมุนชอบอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเรียกกันว่า Spin Boy ไปเจอหนังเรื่องหนึ่งครับเป็น บี สิบสาม เห็นแบบเดวิดเบลครับเขาวิ่งเขากระโดดแล้วแบบเฮ้ยเขาทำอะไรได้งั้นเขาทำ underbar ที่เข้าแบบช่องแคบมากแค่ประมาณเนี้ยแต่เขาแบบเข้าไปได้แล้วแบบเอ้ยทำไมทำได้อะแล้วเราก็เลยลองเข้าไปสวนสาธารณะก็ลองฝึกตามแล้วก็ลองค้นหาอินเทอร์เน็ตพอเริ่มรู้จักเริ่มรู้งานแข่งงานอะไรเงี้ยเราก็แบบเออสนใจก็ฝึกมาตั้งแต่ตรงนั้นมาครับ ช่วงแรกๆที่เริ่มเลยผมไม่รู้จักใครเลยนะผมไปที่สวนสาธารณะคนเดียวไปเริ่มเล่นคนเดียวอยู่กับตัวเองเกือบสองปีครับ ช่วงแรกๆท้อท้อมากเพราะว่ามันไม่ง่ายเลยด้วยสถานที่ด้วยด้วยยิมด้วยอะไรเงี้ยด้วยงบประมาณของเราช่วงนั้นก็ไม่ได้รวยอะไรมันเล่นยากมากช่วงนั้น อาจจะเห็นผมทำแบบ ง่ายๆไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ความจริงนะผมทำเป็นร้อยครั้งสองร้อยครั้งมันเครียดอะครับบางทีเราทำไม่ได้แล้วแบบเอ๊ะอยากทำได้ทำยังไงคนอื่นเขาทำได้เราทำไมทำไม่ได้ แค่ฝึกไปเรื่อยๆครับแค่เล่นไปทุกวันนะครับสักพักเรามีประสบการณ์มีความรู้จากเพื่อนเราก็เก็บประสบการณ์ไว้แล้วก็มาใช้มันในการซ้อมของเราด้วยมันก็เลยเก่งขึ้นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ ผมจะเริ่มจากข้างล่างก่อนอาจจะนับก้าวว่าเท้าต่อก้าวครับว่ากี่ก้าวเราก็ลองฝึกโดดตรงนั้นก่อนพอเริ่มชินขึ้นมาเราค่อยขึ้นไปจริงๆไปยืนจริงๆอ่ะมันคนละ feel กับข้างล่างจริงๆเพราะมันมันน่ากลัวมากครับถ้าจะเอาชนะมันจริงๆก็คือต้องสมาธิสมาธิสำคัญที่สุดครับผมเพราะถ้าสมาธิเราเตลิดปุ๊บพลาดทุกอย่างพลาดหมดเลยแล้วเราก็ต้องรู้ limit ของเราด้วยครับว่าเราทำได้ไหมทำได้จริงหรือเปล่า เอาจริงแม่ผมไม่ไม่โอเคเลยที่จะเล่นอะไรอย่างนี้เพราะว่าอันตรายด้วยเขากลัวว่าผมแบบพิการอะไรเงี้ยเวลาผมเล่นพลาดแต่พอเวลาผมเล่นไปเรื่อยๆมีงานได้ชนะมาอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มแบบเปิดใจขึ้นเขาก็โอเคไม่ไม่พูดอะไรแล้ว เพียงแค่เขาก็บอกว่าเวลาเราออกไปเล่นเขาก็อ๋อปลอดภัยนะลูกอย่าเจ็บมานะอะไรเงี้ย กีฬานี้มันไม่มีอะไรแน่นอนเพียงแค่ว่าเราแค่มีสมาธิครับการที่เราไปเล่นเสี่ยงไปกระโดดเนี่ยถ้าพลาดมามันเจ็บหนักเราต้องคิดวิเคราะห์ทุกอย่างครับเวลาเราจะโดดไปไหนเราต้องเช็คทุกอย่างเพราะว่า Make in Thailand ทุกคนรู้ใช่ไหมทุกอย่างไม่ได้ปลอดภัยเลย <laughs> ประมาณนี้ครับ